สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสาสาสรุปให้นะคะ จะนำหนังสือในเรื่องที่มีชื่อว่าสกิลขั้นเทพของนักบริหารเวลาที่รู้ใจสมองมาสรุปให้นะคะ ซึ่งที่สุดของทักษะการจัดระเบียบชีวิตนะคะ อย่างเหนือชั้นก็คือการบริหารเวลาได้อย่างทรงพลังค่ะ โดยวิธีที่สมองชอบนะคะ ซึ่งเล่มนี้บอกเลยว่าเขียนโดยคุณชิออนคาบาสวะนะคะ วันนี้นะคะสาสาจะมาสรุปให้ละเอียดมากๆเลยนะคะ ในเล่มนี้นะคะ ในช่วงเวลาทองคำของสมองนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าหลายๆคนค่ะชอบบ่นว่าเวลาไม่พอนะคะ หรือไม่มีเวลาบ้างนะคะ วันนี้แหละค่ะ ถ้าคุณฟังตั้งแต่ต้นนะคะ จนจบนะคะ สารับรองว่าสิ่งที่คุณจะได้รับในวันนี้นะคะ นั่นก็คือคุณจะมีเวลาในชีวิตมากมายค่ะ ถ้าคุณรู้ความลับนี้นะคะ อ่า การเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ การใช้เวลาให้กับตัวของเรานะคะ ให้ได้มากถึง สี่ เท่า สมองของเราทำงานได้ดีที่สุดในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงแรกหลังจากตื่นนอนค่ะ เพราะสมองนะคะยังไม่เหนื่อยล้านะคะ ช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ จึงถือว่าเป็นช่วงเวลาทองของสมองเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นเวลาที่เหมาะสมกับการทำงานที่ต้องใช้สมาธิที่สูงค่ะ เช่น งานที่ต้องใช้เหตุผลในการตัดสินใจ งานเขียน หรือเรียนภาษาตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ ด้านสมอง หากเราเลือกทำงานที่เหมาะสมในช่วงเวลาที่สมองทำงานได้ดีที่สุดนะคะ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเราสูงขึ้นมากกว่าปกติถึง สอง เท่าด้วยนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงในตอนเช้านะคะ มีคุณค่าในแง่การใช้สมองมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงในตอนกลางคืนนะคะ ถึง สี่ เท่าเลย ในช่วงเช้านะคะ สมองเนี่ยเราจะกระปรี้กระเปร่านะคะ เราสามารถจัดการงานที่ต้องใช้สมาธิหรืองานที่ต้องใช้พลังสมองมากๆได้อย่างดีเยี่ยม แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงบ่ายนะคะ สมองเราก็จะเริ่มล้าแล้วค่ะ นะคะ จึงไม่สามารถที่จะทำงานได้ดีเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าสมาธิเนี่ยลดลง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราฝืนทำนะคะ ก็จะทำให้ความสามารถนั้นน่ะลดลงได้ค่ะ ซึ่งเรานั้นนะคะ สามารถที่จะนำงานที่ไม่ต้องใช้สมาธิมาก ใช้สมาธิสูงไปทำในช่วงบ่ายก็ได้ค่ะ เราสามารถเอางานแบบนี้ไปทำได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ อย่างเช่นการเช็คอีเมลค่ะ ก็อาจจะทำในช่วงไหนก็ได้ อย่างเช่นนะคะ ช่วงที่เรารับประทานอาหารนะคะ หรือว่าจะช่วงที่เราเนี่ยเดินทางไปทำงานนะคะ โดยแบบขึ้นขนส่งสาธารณะก็เช็คอีเมลไปด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหากเราใช้เวลาทองของสมองไปนะคะ อ่า จากการทำงานที่ไม่ต้องใช้สมาธิมากก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาอย่างสูญเปล่านะคะ งานที่ต้องใช้สมาธินะคะ ควรจัดการในเวลาที่เราสามารถจดจ่อได้ดี กับการงานที่ไม่จำเป็นต้องใช้สมาธิก็ควรจัดการในเวลาที่เรามีสมาธิน้อยนะคะ เพียงจัดแบ่งเวลางานให้เหมาะสมก็จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานค่ะสูงขึ้นถึง สอง เท่าหรือมากสุดก็คือ สี่ เท่าเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมีเทคนิคมานะคะ สอง ข้อด้วยกันก็คือเทคนิคข้อที่หนึ่งคือขั้นแรกค่ะก็คือเราจะแบ่งงานออกเป็น สอง ประเภทนะคะ คืองานที่ต้องใช้สมาธิกับงานที่ไม่ต้องใช้สมาธินะคะ พอเราจัดแบ่งประเภทของงานได้แล้วนะคะ เราก็วางแผนค่ะ ทำนะคะว่างานไหนต้องทำในช่วงเช้าหรืองานไหนที่จะต้องทำในช่วงบ่ายนั่นเองนะคะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ในการที่ทำให้เรานะคะมีสมาธิแบบสูงๆนะคะ แทบจะตลอดทั้งวันอีกวิธีหนึ่งนะคะที่แนะนำก็คือการนอนหลับค่ะ การนอนหลับนะคะถือว่าเป็นยาเสริมสมาธิได้อย่างดีทีเดียวเลยนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะลดเวลานอนให้น้อยลงเพื่อไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างละ อย่างเช่นนะคะ การอ่านหนังสือ การทำเช่นนี้นะคะจะยิ่งทำให้ประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงานของของเรานะคะน้อยลงทั้งยังส่งผลเสียต่อสุขภาพด้วยนะคะ ทำให้อายุสั้นลงด้วย หากเราลดเวลานอนลงนะคะ ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ เช่นโรคมะเร็ง โรคหลอดเลือดในสมอง โรคหัวใจนะคะ หัวใจวาย ความดันโลหิตสูง เบาหวานซึ่งจากผลการวิจัยนะคะ จากกลุ่มตัวอย่างผู้ชายชาวญี่ปุ่นนะคะ พบว่าผู้ที่นอนน้อยกว่านะ ผู้ที่นอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงมีอัตราการตายที่สูงกว่าคนที่นอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเนี่ย สูงถึง สองจุดสี่ เท่าเลยนะคะ การลดเวลานอนก็เท่ากับการลดอายุขัยของตัวเองนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีงานวิจัยอีกนะคะ ที่ศึกษาเกี่ยวกับผลงานของการนอนหลับนะคะ ต่อการทำงานของสมองของกลุ่มคนที่นอน สี่ถึงหก ชั่วโมงติดต่อกันเป็นเวลานานถึง สิบสี่ วัน การรับรู้นะคะ แล้วก็การรักษาสภาวะตื่นตัวก็จะ ถดถอยลงแล้วก็แย่ลงเรื่อยๆค่ะในแต่ละวันเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ได้นอนเต็มที่นะคะแปดชั่วโมงแต่ถ้าเรานอนเพียงพอเนี่ย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงนะคะเราก็จะ สดชื่นค่ะแล้วก็กระปรี้กระเปร่าตลอดทั้งวันนะคะเมื่อเรานอนน้อยเนี่ยโดยเฉพาะนอนน้อยกว่าหกชั่วโมงนะจะทำให้ความสดชื่นแล้วก็สมาธิ ในวันรุ่งขึ้นในวันถัดไปค่ะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะเคล็ดลับ อีกเคล็ดลับหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการรีเซ็ตสมาธิได้อย่างสมบูรณ์นะคะนั่นก็คือ ในช่วงบ่ายอะค่ะหรือช่วงกลางคืน นะคะอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ช่วยทำให้เรามีสมาธิในระหว่างวันได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะ อ่าพอออกกำลังกายเสร็จนะคะบอกเลยว่าสมองร่างกายจะถูกรีเซ็ตนะคะจนทำให้เราเนี่ยสดชื่นแล้วก็ปลอดโปร่งพอๆกับในช่วงเวลาตอนเช้าได้เลยนะเหมือนที่เราแบบว่าเพิ่งตื่นขึ้นมาแล้วเราเฟรชเราสดชื่นแบบนั้นเลยอะค่ะในช่วงเวลานั้นนะคะสมองเราก็จะอยู่ในสภาวะเดียวกับ ที่แบบ ตื่นเช้ามาอย่างที่บอกนะคะแล้วก็การออกกำลังกายเนี่ยยังส่งผลดีมากๆต่อสมองของเราด้วยนะซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยให้สารที่มีชื่อว่า นะคะโคพามีนในสมองหลั่งออกมาซึ่งสารโคพามีนเนี่ยเป็นสารสื่อประสาทในสมองที่กระตุ้นความมุ่งมั่นตั้งใจจึงไม่เพียงแต่ทำให้เรามีสมาธิดีขึ้นเท่านั้นนะ แต่การทำงานของสมอง นะคะในด้านต่างๆเช่นความจำการใช้ความคิดการจัดการงานจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นะคะอ่ะและต่อมานะคะนั่นก็คือเทคนิคอีกข้อหนึ่งนะคะก็ต้องบอกเลยว่าการรีเซ็ตสมองเนี่ย อ่าที่เหนื่อยล้า นะคะด้วยการออกกำลังกายแล้วเนี่ยแต่ต้องเป็นการออกกำลังกาย ที่ไม่ใช่การออกกำลังกายทั่วๆไปนะคะเน้นว่าต้องเป็นการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอด้วยเท่านั้นอ่านะคะการใช้ประโยชน์จากเวลาทองของสมอง นะคะเหตุผลที่ทำไมเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงอะค่ะหลังตื่นนอนเป็นช่วงเวลาที่แสนยอดเยี่ยม นะคะจนทุกคนเนี่ย ต้อง เรียกว่าเวลาทองเพราะในระหว่างที่เรานอนหลับอะค่ะข้อมูลในสมองของเราก็จะถูกจัดเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบนะคะ ความทรงจำจากเหตุการณ์ในวันก่อนๆก็จะถูกจัดให้เป็นระเบียบด้วยความฝันด้วยเหตุนี้สมองของเราหลังตื่นนอนตอนเช้าจึงอยู่ในสภาพไม่ต่างจากโต๊ะทำงานที่ว่างเปล่า แม้ในตอนเริ่มต้นบนโต๊ะทำงานของเราจะไม่มีอะไรอยู่เลย แต่ว่าในระหว่างที่ทำงานนะคะ ก็จะมีเอกสารเครื่องเขียนนะคะ กระจัดกระจายอยู่ทั่วโต๊ะไปหมดเลยนะคะ ภายในสมองของเราก็เป็นเช่นนั้นนะคะ เมื่อสมองตื่นนอนนะคะ ก็เปรียบเหมือนกับโต๊ะทำงานที่ว่างเปล่า เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถใช้พื้นที่ในสมองอย่างเต็มที่ได้นะคะ ซึ่งส่งเสริมให้ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยของเราดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ช่วงเวลาที่คนมีสมาธิสูงที่สุดในหนึ่งวันก็คือ หกโมงถึงเจ็ดโมงเช้านะคะ หลังจากนั้นก็ตั้งแต่ เก้าโมงเป็นต้นไประดับสมาธิก็จะค่อยๆลดลงลดลงค่ะ แล้วก็ต่ำลงมากนะคะ ตอน สิบสี่นาฬิกาหรือบ่ายสองโมงนะคะ และหลังจากนั้นสมาธิก็จะกลับมาสูงขึ้น กลับมาพีคขึ้นนะคะ อีกทีตอน สิบหกถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นั่นคือ สี่โมงถึง ห้าโมงเย็นนั่นเองนะคะ อ่ะ สามสิบ นาทีในตอนเช้าเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเท่ากับ สอง ชั่วโมงในตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็เวลาตอนเช้าเนี่ยมีค่ามากกว่าเวลาตอนกลางคืนน่ะถึง สี่ เท่า ต่อมานะคะก็จะเป็น อ่า การรีเซ็ตสมาธิช่วงบ่ายนะคะ เพื่อให้ช่วงเวลากลางวัน อ่า ของเราเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายนะคะ เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เราจะใช้วิธีการรีเซ็ตสมองทำให้มีสมาธิมากขึ้น ก็คือส่วนแรกเลยค่ะ ก็คือเป็นการทานอาหารกลางวันค่ะ เทคนิคนะคะ ในเรื่องของการทานอาหารกลางวันก็คือปกติอะถ้าเราแบบว่า เอ่อ ทานอาหารที่ซ้ำๆเดิมๆ หรือว่าร้านซ้ำๆเดิมๆนะคะ ก็เปลี่ยนร้านเปลี่ยนที่หรือว่าเปลี่ยนเมนูอะค่ะ บางคนซึ่งอาจจะชอบกินเมนูซ้ำๆเดิมๆ ก็สั่งวนไปเหมือนเดิมทุกวันทุกวันนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนเมนูบ้าง เปลี่ยนร้านบ้างเพื่อให้สมองนะคะ เกิดการตื่นตัว วิธีนี้ก็จะเป็นการรีเซ็ตสมาธิได้อีกหนึ่งวิธีเช่นกันนะคะ และวิธีต่อมาก็คือเทคนิคการนอนกลางวันค่ะ เพื่อรีเซ็ตสมองนั่นเองนะคะ การนอนกลางวันเนี่ยบอกเลยว่าจะช่วยฟื้นฟูค่ะ ฟื้นคืนสมาธิแล้วก็ลดความอ่อนล้าของสมองได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยป้องกันการเจ็บป่วยได้ด้วย นั่นก็คือการงีบหลับค่ะ ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เวลานอนกลางวันนะคะ เหมาะสมที่สุดก็คือ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ หากนอนเกิน สามสิบ นาทีเนี่ย ผลลัพธ์ก็จะแย่ลง การนอนเกินวันละ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย จะส่งผลต่อร่างกายรวมถึงการทำงานของสมองด้วย เมื่อนอนหลับนะคะ เกิน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ร่างกายจะเข้าสู่โหมดหลับลึกนะคะ และก็ยังส่งผลเสียต่อการนอนในช่วงเวลากลางคืนด้วย แล้วก็เป็นสาเหตุของการนอนไม่หลับตอนกลางคืนด้วย และคุณก็ไม่ควรนอนกลางวันหลังจาก สิบห้านาฬิกาหรือบ่ายสามโมงนะคะ ไม่เช่นนั้นก็จะส่งผลเสียต่อการนอนกลางคืนของตัวคุณเองนะคะ มีงานวิจัยค่ะที่รับรองนะคะว่าการงีบไม่เกิน สามสิบ นาทีในหนึ่งวันเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ หนึ่งในห้า เท่านะคะ แต่การนอนกลางวันมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนับว่าเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคอัลไซเมอร์ถึง สอง เท่าเลยทีเดียวค่ะ การนอนกลางวันประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ในแต่ละวันส่งผลดีทั้งในด้านของการฟื้นฟูร่างกายจากความเหนื่อยล้าค่ะ เบื้องต้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าการนอนกลางวันหรือการงีบหลับนะคะ จะช่วยในเรื่องของป้องกันความจำเสื่อมโรคหัวใจเบาหวานรวมถึงสุขภาพโดยรวมด้วยนะคะ ซึ่ง มี นักวิทยาศาสตร์นะคะ มีนักวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะคะ ซึ่ง การออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยเพิ่มเซลล์ประสาทในระบบประสาท ฮิปโปแคมปัสนะคะ ช่วยให้ความทรงจำระยะยาวของมนุษย์เรานะคะ ดีขึ้นแล้วก็ช่วยให้สมองเติบโตมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องบอกเลยว่าหลังจากออกกำลังกายนะคะ ฟังก์ชันการเรียนรู้สมองจะทำงานได้ดีขึ้นทันทีนะคะ ย้ำนะคะว่าทันทีค่ะ สมองดีขึ้น ความจำดีขึ้น นอนหลับได้สนิทมากขึ้นนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ วินาที หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที อ่า ใน ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยสามารถที่จะ เพิ่มคุณภาพการนอนได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็นอกจากนี้คือจะช่วยทำให้ มนุษย์เรานะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สรุปคือการออกกำลังกายนะคะ เอ่อ แบบคาร์ดิโอนะคะ สามสิบ นาทีก็จะช่วย เอ่อ เพิ่มการเรียนรู้ความจำแล้วก็ความมุ่งมั่นให้สูงขึ้นได้ การออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องนะคะ จะช่วยทำให้สมองดีขึ้นค่ะ การออกกำลังกายเพียง สิบห้า นาทีนะคะ สามารถที่จะยืดอายุให้ยาวขึ้นได้ถึง แปด ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ สิ่งที่ต้องระวังในการออกกำลังกายนะคะ ตอนกลางคืนก็คือการออกกำลังกายก่อนนอน ที่มันแบบว่าเร็วจนเกินไปนะคะ หากจะ อ่า ออกกลางคืนก็ควรที่จะทำให้เสร็จนะคะ ก่อนที่จะนอน อย่างต่ำ นะคะ สาม ชั่วโมงขึ้นไป เมื่อออกกำลังกายอย่างเหมาะสมนะคะ การทำงานของสมองก็จะดีขึ้นนะคะ เมื่อได้ออกกำลังกาย นะคะ เวลาหนึ่งวันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เป็น สอง เท่าเลยทีเดียว อ่า ซึ่งจากที่ฟังมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ก็พอจะทราบกันดีแล้วใช่ไหมคะว่าเวลานะคะในช่วงเช้าเนี่ยคนเราจะมีสมาธิค่อนข้างสูงนะคะ เมื่อเทียบกับช่วงบ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนนะคะที่ไม่สามารถตื่นนอนตอนเช้าได้นะคะ เพราะรู้ว่ามันสำคัญแค่ไหนกับเวลาในช่วงเช้านะคะ วันนี้ก็จะนำเทคนิคการตื่นนอนตอนเช้ามาให้ด้วยนะคะ เพราะว่านะคะ การที่เราตื่นตอนเช้าเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วก็สมองเนี่ยมันลื่นไหลได้ดีมากทีเดียวนะคะ เทคนิคในการตื่นเช้าก็ง่ายๆค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ นั่นก็คือการอาบน้ำเช้านั่นเองค่ะ และจะต้องเป็นการอาบน้ำอุ่นในตอนเช้าด้วยนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้อุณหภูมิร่างกายนะคะสูงขึ้น เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นและจังหวะการเต้นของหัวใจก็จะเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ อุณหภูมิน้ำที่ใช้นะคะ ก็อาจจะแบบว่าร้อนเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยมีการเปิดสวิตช์ในตอนเช้านะคะ หรือจะใช้การออกกำลังกายเนี่ยเข้ามาช่วยร่วมด้วยก็ได้นะคะ ตอนกลางคืนสมองเรานะคะ ระบบประสาทของเราจะเป็นระบบแบบพาราซิมพาเทติกนะคะ แต่กลางวันเนี่ยก็จะเป็นแบบซิมพาเทติกค่ะ เพราะฉะนั้นการอาบน้ำออกกำลังกายก็จะช่วยเปิดสวิตช์แบบซิมพาเทติกได้นะคะ อ่า และข้อต่อมาค่ะ ที่จะทำให้กระตุ้นการตื่นนอนตอนเช้าของเราได้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือการออกกำลังกายแบบเข้าจังหวะค่ะ การออกกำลังกายแบบเข้าจังหวะนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ใช่แค่การเดินการวิ่งการเต้นแอโรบิกนะ แต่ว่าการฝึกหายใจที่เรียกว่าการฝึกสมาธิ การอ่าน การสวดมนต์ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเข้าจังหวะด้วยเช่นกันนะคะ อ่า และถ้าใครทำสองอย่างไม่ได้เลยนะคะ ก็แนะนำทำสิ่งที่สามค่ะ ซึ่งแบบบอกเลยว่าง่ายมากค่ะ นั่นก็คือการเปิดม่านนอนค่ะ เมื่อแสงแดดยามเช้านะคะ ส่องเข้ามาทางหน้าต่างของเรานะคะ อ่า เราจะตื่นได้เองโดยธรรมชาติที่ไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกเลยก็ได้ เพราะเมื่อเราสัมผัสแสงนะคะ สารสื่อประสาทที่เรียกว่าเซโรโทนินนะคะ ก็จะถูกกระตุ้นให้ทำงานนะคะ เซโรโทนินเป็นสารสื่อประสาทในสมองที่ช่วยควบคุมการนอนหลับนะคะ แล้วก็การตื่นตัวของร่างกายของเราค่ะค่ะ สิ่งที่สาสานะคะ สรุปให้ และก็นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้นะคะ นี่คือส่วนหนึ่งของเทคนิคการบริหารเวลาขั้นเทพค่ะ ที่จะช่วยให้คุณนะคะ ดึงความสามารถของสมองออกมาใช้ นะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมเคล็ดลับกว่า หนึ่งร้อย วิธีนะคะ ที่บ่มเพาะขัดเกลามาเป็นเวลามากกว่า สิบ ปี โดยจิตแพทย์ชื่อดังของญี่ปุ่นนะคะ พร้อมข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ถือเป็นกลวิธีในการใช้เวลาค่ะ ที่ส่งผลดีครอบคลุมทุกด้านของชีวิตนะคะ ทั้งความสำเร็จเรื่องงานความอบอุ่นในเรื่องของครอบครัว ความสนุกกับงานอดิเรกที่ชอบ แล้วก็การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขรวมถึงสุขภาพที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้แบบละเอียดนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ